สวัสดีครับผม ชัดชัยโสมีนะครับ จากกยทจังหวัดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยครับ อยู่ที่หมู่เท่าไหร่นะน้อง
สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ดครับตำบลนาเศร้าอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ วันนี้ ก็ได้มาหาเจ้าของสวนใจดีท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแล้วก็จะมา พาทุกท่านพบกับวิธีการ กรีด จากที่น้ำยางไม่ไหลนะครับ แล้วก็ มองมองแล้วปีที่แล้วผมมาดูเหมือนไม่มีอนาคตแล้วนะครับ หลายคนมาก็บอกให้โค่นทิ้งซะ แต่ก็ได้มีวิธีการวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการการ การที่ หาวิธีการกรีดแล้วจะได้น้ำยาง ต่อเนื่องมา แล้วก็สามารถยืดอายุการกรีดได้ วันนี้เรามาที่ สวนของ คุณพ่อ เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชาติชายลื่นรวยครับ บ้านเดิมอยู่สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ทำอาชีพประมงเป็นหลัก
อืม
เบื่อกับการขาดทุน <laughs> ก็เลย
ประมงขาดทุนเหรอ
ครับ เลี้ยงเลี้ยงกุ้งขาดทุนตลอด ก็เลยหันชวนลูกๆเมียมา เปลี่ยนเป็นอาชีพเกษตรบ้าง
อ่า ปลูก
ก็มาซื้อสวนยางที่นี่
เกี่ยวกับต้นไม้บ้างอ่าปลูกกับต้นไม้บ้าง
แต่ผมไม่รู้จักต้นยางอ่ะ ผมรู้จักต้นยางที่นี่
อ๋อเหรอ
ก็เลยซื้อ
ไม่ได้ปลูกเองใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่ได้ปลูกครับผมมาซื้อต่อเขา
ซื้อต่อเขา ตอนซื้อสภาพอย่างนี้เลยไหม
แบบนี้ครับ
สภาพก็คือสวนค่อนข้างยับเยินนะครับยับเยินก็คือว่าโทรมมากแล้วปีที่แล้วผมมาดูก็โทรม
เละๆอย่างนี้แหละ ครับ
ผมยังบอกเลยอุ้ยมันจะไหวเหรอแต่ว่าปีนี้มาดูโอ้ ใช้ได้ แนะนำท่าน พี่น้องชาวสวนยางหรือว่าผู้ชมที่ชมอยู่ครับว่าเราทำอะไรกับต้นยางทำไมได้น้ำยางเพิ่ม
คือ ผมขอแนะนำระบบริมโฟครับ
ริมโฟล
คือริมโฟเขาเรียกริมโฟครับ
มันคือมันคือยังไงมัน
มันเป็น ถ้าภาษาเดิมๆที่ที่คนแถวๆนี้เขาเรียกเขาเขาอัดแก๊สอัดแก๊ส เออครับ แต่มันเป็นระบบริมโฟคือเติมฮอร์โมนเข้าไปในต้นช่วยช่วยให้ให้ต้น อะไรอะ
ต้นยาง
ทำงานดีดีขึ้น
น้ำยางไหลดีขึ้น
อืม
จากไม่ไหลใช่ไหมตอนนั้นแทบจะไม่ไหลเลย
ครับจากจากไม่ไหล ทีทีแรกไม่ไหลเลย ไหลแค่ประมาณสองช้อนโต๊ะ
อืม
ต่อต่อหนึ่งมีด
เหรอ
ครับ
ต้นขนาดนี้นะ
ครับ
ดูทีนี้อันนี้กี่มีด
อันนี้สามมีดครับ
กล้วยน่าจะ
สามมีดหน้าเท่านี้ครับ
มีดครึ่งแล้วเนี่ย ประมาณนี้เนาะ วิธีวิธีการใช้ครับวิธีการใช้
วิธีการใช้
เราติดตั้งก่อนใช่ไหม
คือ แรกๆเราก็มีอุปกรณ์ตัวนี้มา
นี่ผมต้องมีโพยนะเนี่ย
อืม
<laughs> กลัวลืมลืมสคริปต์
<laughs> มีซื้อสั่งซื้ออุปกรณ์นี้มา
ครับ อ่า
ก็มันก็มีหลายแบบอะครับ อุปกรณ์มี
มีหลายแบบ
แบบนี้ก็มีครับ
แบบนี้ก็มีอันนี้ก็ริมโฟลเรียกว่าริมโฟลเหมือนกัน
ใช่ครับ อุปกรณ์ของริมโฟเหมือนกัน
มันเป็นวิธีการเอาแก๊สเข้ามาไว้ตรงนี้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เห็นไหมคุณ
เอา
วิธีการเอาแก๊สเข้ามาไว้ตรงนี้
เอาอากาศในกระป๋องเนี่ยไปไว้ในนี้
เอ่อ แก๊สแก๊สเอทิลีนเรียกแก๊สเอทิลีนใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เอทิลีน แล้วก็มันก็จะซึมเข้าไปในต้น
ครับ
เพื่อที่จะให้กระตุ้นการไหลของน้ำยางนานขึ้น
อ่า
ผลผลิตแล้วก็จะดีขึ้น
จากการเราใช้ไปประมาณ สองเดือน น้ำยางเราจะไหลประมาณสิบสองชั่วโมง แล้วเวลากรีดเราไม่ได้ต้องมากรีดทีสามทีสี่หรือเที่ยงคืนไม่ไม่ไม่ ของเราจะกรีด ห้าโมงเย็น
อืม
คือไม่ต้องอดหลับอดนอน
อ่า
ห้าโมงเย็นเรามากรีดเลย แล้วก็ทิ้งไว้ยันเช้า
อือฮึ
มันจะไหลถึงเช้า
ก็ยังไหลอยู่ จากต้นยางโทรมๆปีที่แล้วที่จะไม่ไหลเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
เป็นอย่างนี้แล้ว
อู้ผมผม
ไหลไม่เร็วแต่ไหลนาน
อ๋อเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกน้ำซึมน้ำซึมแต่ว่าหน้ากรีดก็ โดยการแนะนำเนาะก็ต้องแบ่งประมาณนี้แหละ
ครับ
กรีดหนึ่งวัน
เว้นสองวันครับ
เอาเป็นสองวัน งั้นก็ก็ลดแรงลงได้พอสมควรใช่ไหม
ครับ
ปกติชาวบ้านเขาถ้าไม่ใช้ระบบ บางคนเขาเขายางเขายังไม่จำเป็นต้องใช้เขาก็ยังไม่ใช้เนาะ กลุ่มที่ว่าเขาเปิดกรีดใหม่หรืออะไรเขาก็กรีดสองวันเว้นหนึ่งวันวันเว้นวันอย่างนี้นะแต่ของเรามันอยู่ในเคสที่ว่าเราต้องใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยต้น
อืม แปลงนี้แปดไร่
ที่กรีดอ่ะที่กรีดกี่ต้น
ผมกรีดอยู่ประมาณสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยต้นแสดงว่ามันก็มีต้นเล็กต้นตายต้นอะไรต่างๆที่มันอยู่
เออเว้นมีไม่ที่มันไม่ออกหน้าตายเปลือกแห้ง
เว้นไม่มีไม่กรีด สรุปคือกรีดสี่ร้อยต้น
สี่ร้อย
หนึ่งวันเว้นสองวันใช่ไหม
ครับ
อ่าสามถึงสี่มีดเต็ม
เนี่ยอ่า
ก็คือขายครั้งหนึ่ง ได้กี่กิโล
ก็สี่มีดก็จะ ตก
สี่ร้อย
ตกมีดละมีดละร้อยโลก็สี่ร้อยโลครับ
สี่ร้อยโล โอเคไหมพ่อความประทับใจ
ก็โอเคนะ
ดีกว่าเราดีกว่าเราคุยกันปีที่แล้วเนาะ
อืม
ปีที่แล้วอ่ะทำน้ำยางใช่ไหมจะใช้แก๊ส
ใช่
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ที่เราบูดน้ำยางบูดกันนะ
ครับ
ได้ผลผลิตจากสองมีดละสองช้อนโต๊ะ เป็นเท่าที่ท่านเห็นนะครับ สามถึงสี่มีดอันนี้อันนี้น่าจะสี่มีดนะ
อืม
สี่มีดได้เต็มถ้วยน่าจะลิตรครึ่งนะครับ ผมผมไม่แน่ใจว่าลิตรลิตรสามหรือลิตรครึ่งอ่ะ
มันก็อยู่
ประมาณนี้
มันก็อยู่ที่บางต้นนะครับ
ครับก็คือ
เพราะว่าแต่ละต้นมันก็ออกไม่เท่ากัน
พอใจคุ้มค่าทีนี้ถามถึงเรื่องต้นทุน
คุ้มค่า
ต้นทุน
ต้นทุน ต้นทุนการผลิต ครั้งแรกถ้าซื้ออุปกรณ์เขา ก็ตกต้นละห้าสิบบาท
ครั้งแรกเลย
ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคุ้มไหมถือว่าคุ้มไหม
สามปี
ใช้มาสามปีแล้วเหรอ
ผมใช้มาสามปีแล้วครับ
อันอันนี้ก็สามปีแล้วเหรอ
สามปีนะครับ สามปีมีแตกบ้างซ่อมบ้าง
อ๋อซื้อใหม่บ้างสั่งใหม่บ้าง
ก็ไม่ได้สั่งเพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมของของคนไทย
เอออันนั้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าเบื้องต้นอันนี้อันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก่อนห้าสิบบาท
<laughs> เอออ่าใช่
ทีนี้อันนี้ติดอันนี้สองอย่างนี้เนาะถือช่วย ใช้แบบไหนก็ได้เนาะ
แบบไหนก็ได้
แต่ว่าติดแล้วอายุการใช้งานก็สามปีก็อย่างที่เห็นยังมีอยู่ก็พังบ้าง
ใช่
เอ่อซ่อมบ้าง
อืม
เขาเรียกว่าปรับปรุงปรับเปลี่ยนบ้างตามนวัตกรรมภูมิปัญญาชาวบ้านทีนี้
อืม
เอ่อแก๊สเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สมาก่อน แก๊สนี่เป็นแก๊สเอทิลีนเราเติม เติมบ่อยไหม
เราจะเติมครั้งแรก ก็เติม เติมไว้เนี่ย
ไป
ครั้งแรกก่อนก่อนแล้วจะกรีด เปิดเปิดหน้าไว้แล้วก็เติม
ลองลอง ลองเลยพ่อลอง แค่นี้
เติมแค่นี้ครับพอครับแค่นี้ครับ
แค่นี้ อ๋อเหรอ เออประหยัดดี
แล้วก็
<laughs> ประหยัดดีเนาะเราก็ไม่เคยทำนะ
ทิ้งไว้สี่สิบแปดชั่วโมง
อ่าอ่าไม่สิค่อยมากรีดใช่ไหมก็คือสองวัน
ค่อยมากรีด อ่าแต่มีดหนึ่งมีดสอง มันจะได้ผลประมาณห้ามีด
อ๋อ
ผลออกจะออกเต็มที่อยู่ประมาณห้ามีด
มีดหนึ่งมีดสองก็ยังไม่ไม่ไหลดีเท่าไหร่
ยังยังไม่เท่าไหร่
ต้องรอถึงมีดที่ห้าก็เหมือนมันกระตุ้นกันก่อนเนาะ
มีดที่ห้า พอพอมีดที่ห้ามันจะเริ่มนิ่ง มีดหนึ่งมีดสองมันจะฟูเนื้อยางมันจะฟูติดติดเนี้ย คือมัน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 ไม่ไหล มันออกมาแล้วมันฟู
เอ่อประมาณมีดที่ห้าจะดีแล้วก็จะดีเรื่อยมา
ดีเลยมา
กี่วันเติมแก๊สครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งกรีดได้สามมีดครับ
ก็คือว่ากรีดหนึ่งวันเว้นสองวันกรีดหนึ่งวันเว้นสองวันก็คือกรีดได้สามมีดก็คือประมาณสักสักสิบวันเนาะหน้ายางก็ทาง
สามมีด ไปถามใครก็เขาบอกให้โค่นทิ้งกรีดใหม่
อ่ะพ่นทิ้ง
แต่ซื้อแล้วมันเห็นต้นยางแล้วก็ไม่รู้อ้าวเราต้องเอาผลผลิตได้
โอเค เออ อ่าอ่าอ่าเราซื้อมาแล้ว
ก็พยายามจะหานวัตกรรมใหม่ๆออกมาเข้ามาช่วย
ราคาซื้อไม่ต้องบอกก็ได้ แต่ว่าถือว่าเราได้น้ำยางเพิ่มโดยวิธีการใช้นวัตกรรมนี้เนาะแล้วก็การยืด อายุ
อายุ
ของการกรีดยางผมว่าได้ไม่ต่ำกว่าอีกห้าปีนะดู
ต่อไปข้างในข้างล่างข้างล่างก็น่าจะกรีดได้
อ่า แต่ว่าใช่ว่าทุกสวนจะทำได้นะ สวนยางอ่อนก็ต้องต้องศึกษาอีกระดับหนึ่งใช่ไหมสวนยางเปิดกรีดใหม่อย่างเงี้ย
สวน สวนยางเปิดกรีดใหม่ผมไม่แนะนำนะ
อืม
เพราะว่าผมลองแล้ว ออกไม่คุ้มกับต้นทุน
อืม
ของผมมีที่บ้านมีมีอีก
เหรอ
ห้าหกสิบต้นผมลองแล้ว
ต้องเอาพวกแบบอายุเยอะๆอย่างเงี้ยเออโอเค
ยางแก่ๆยางแก่ๆยางที่โสทิ้งแล้วอะไรพวกนี้แหละ
ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอบคุณ พ่อชาติชายรื่นรวยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมคุณพ่อชาติชายครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ มีอะไรปิดท้ายไหมปิดท้ายไหมไม่มีละโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่มีแล้วไม่